สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยูริค่ะ วันนี้ยูริเป็นซานตาคลอสเหรอคะ
ค่ะ
เออวันนี้ยูริเป็นซานตาคลอสนะคะ แล้วซานตาคลอสหัวเราะยังไงคะลูก
โฮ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 
ในคลิปนี้เนี่ยซานตาคลอสแม่ก้อยกับซานตาคลอสหนูยูริเราจะมาทำอะไรกันคะ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้รับของขวัญจากทางร้าน Seiyashop นะคะ ซึ่งได้มาเยอะมากๆค่ะลูก
เราลองไปดูกันค่ะ
ค่ะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ เต็มไปหมดเลยนะ ซึ่งทางร้าน Seiyashop เนี่ยเขาฝากเอาของขวัญพวกนี้ค่ะมาแจกน้องๆในปีใหม่วันคริสต์มาสที่จะมาถึงนี้นะ
เออ
เยอะไปหมดเลยใช่ไหมคะ
เสียงหน่อยค่ะ
แกะหน่อยค่ะ และในคลิปนี้ค่ะ เราก็จะทำหน้าที่เป็นซานตาคลอสมาส่งมอบความสุขแล้วก็ของขวัญใช่ไหมคะลูกไปให้กับน้องๆที่อยู่ทางบ้านนะคะ
ใช่ค่ะ แกะ
ลองแกะดูอันนึงก่อนดีไหม วันนี้เราจะมารีวิวของขวัญทั้งหมดที่ทางร้าน Seiyashop ส่งมาให้นะคะ แล้วก็จะแจกทั้งหมดเลยค่ะให้น้องๆนะ โอ้
ไก่
อันนี้เป็นสกุชชี่ลูกไก่ค่ะ นี่นุ่มไหมคะ <laughs> อันนี้ด้วยเหรอ อันนี้เป็นอะไรคะ เดี๋ยวลองแกะดูนะ หมดเนี่ยที่พี่นับดูแล้วมีตั้ง ยี่สิบแปด ชิ้นด้วยกันนะคะ เอ๊ะอันนี้เป็นอะไรอ่ะลูก เป็นดินสอสีค่ะ รูปแมวเหมียวนะ
ส่วนนี้เป็นลูกกุ๊กค่ะ
<laughs> รูปไก่ค่ะ อุ้ยโดน
ไก่
และชิ้นต่อไปของเรา เป็นอะไรนั้น อันนี้มันคือกาวน้ำค่ะน้องๆ มันจะมีกากเพชรเป็นสีๆหลายๆสีเห็นไหมคะ แล้วก็จะมีไอตัวหัวใจดาวอะไรอย่างงี้ให้เราแปะเล่นนะ อันนี้น่ารัก จริงๆแล้วพวกเนี้ยทางร้าน Seiyashop เขาจะเรียกว่า Seiya Surprise นะคะน้องๆ เวลาที่น้องๆไปซื้อของเล่นที่ร้านของเขาเนี่ย เขาก็จะแถมพวกของเล่นอันเนี้ยมาให้น้องๆได้เซอร์ไพรส์กันนะคะ อ่ามาดูชิ้นต่อไป ว้าว สกุชชี่ค่ะ เป็นสกุชชี่ขวดนมนะคะ อันนี้ยูริเคยซื้อมาแล้วค่ะ มันจะมีกลิ่นนมหอมๆ หอมมาก หอมแบบนมๆอ่ะ และชิ้นต่อไป เซอร์ไพรส์มากเลยนะ แบบให้มาเยอะมาก นี่อะไรอ่ะ ห่วงยางค่ะน้องๆ อันนี้ก็ไปสูบลมนะคะ ขนาด หกสิบ เซน แล้วก็ไปทะเลไปเล่นได้เลยนะคะ ชิ้นต่อไปที่ซันต้าจะมาแกะก็คือ เด่น สมุดโน้ตค่ะน้องๆ มีปากกาเล็กน่ารักน่ารักมาด้วยนะ พี่ขอแกะมาดูข้างใน ก็จะเป็นสมุดโน้ตนะ แล้วให้น้องๆจดไดอารี่จดอะไรอย่างนี้ได้นะคะ รูปกระต่ายกับรูปอะไรอ่ะ หนูน้อยหมวกแดงหรือเปล่า ใครจะได้ไป อ่ะ มาขั้นกันที่วันคริสต์มาสใช่ไหมคะ มันก็จะมีตำนานค่ะน้องๆ นี่ค่ะ ให้น้องๆนะ แขวนถุงเท้าไว้ที่หัวนอนค่ะ แล้วซานตาคลอสคืนวันคริสต์มาสอีฟซานตาคลอสก็จะเอาของขวัญเนี่ยไปใส่ในถุงเท้าให้เด็กๆค่ะ น้องๆเคยได้ยินกันบ้างไหม คืนนี้ก็ไปแขวนถุงเท้าไว้ที่หัวนอนนะคะ แล้วพี่จะเป็นซานต้าไปแจกของขวัญให้น้องๆค่ะ ชิ้นต่อไป อันนี้อะไรอ่ะ สาม ดี Nail Nail Art ค่ะ ไว้แต่งเล็บนะคะ มาดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ อะไรอ่ะ เป็นแบบ เป็นพวงกุญแจเหรอ หรือว่าเอาไว้คลิปหนีบอะค่ะ เป็นรูปลิงนะคะ น่ารักนะ อ๋อ รู้แล้วค่ะ ก็คืออันนี้มันจะเป็นฐานใช่ไหมคะ กลมๆ แล้วน้องๆก็เอาไอ้ตัวลิงเนี่ยมาปักเนี้ย แล้วก็มีการ์ดหรือว่ามีโน้ตอะไรเราก็หนีบไว้ข้างบนค่ะ แบบวางไว้บนโต๊ะทำงานอะไรอย่างนี้นะคะ แบบน่ารักเป็นไอเดียสร้างสรรค์นะคะ We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas อะไรอ่ะ อันนี้มันคืออะไรอ่ะ มันจะมีแบบถ้วยมาให้เราสิบสองใบอะค่ะ พี่คิดว่ามันน่าจะเป็นแบบที่เขาเหมือนเอาถ้วยมาเรียงสลับปุ๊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 บเหมือนน้องๆเคยเห็นไหมอะพี่เคยเห็นอยู่นะ น่าจะประมาณนั้นนะคะ เนี่ยปึ้ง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 อะไรอย่างเงี้ย อันนี้มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะ โอ้ มันคือเลโก้ค่ะน้องๆ เป็นรูปหมาสีเหลืองนะคะ ให้น้องๆไปต่อกันค่ะ อันนี้คืออะไร เฮ้ย อันนี้มันคือเหมือนแบบแม่เหล็กหรือเปล่าคะน้องๆ แล้วก็แบบมีปลาเหมือนตกปลาแม่เหล็กอะ พี่คิดว่านะ ไม่รู้เหมือนกันคืออะไร ถ้าน้องๆรู้เนี่ยก็บอกพี่ด้วยนะคะ นี่มันจะแบบนิ่มๆนะคะน้องๆ มันจะเป็นสกุชชี่หรือเปล่า เดี๋ยวมาแกะดูนะ กระเป๋าแมวเหมียวค่ะน้องๆ แบบมีที่สะพายด้วยนะ แบบน่ารักอ่ะ กระเป๋าสะพายรูปแมวเหมียว เอาแบบไว้ใส่เงินใส่ดินสออะไรเป็นกล่องดินสออย่างนี้ก็ได้นะคะ อ่า และอันต่อไป ว้าว อันนี้พี่ชอบ ดินสอไม้ค่ะน้องๆ มันเป็นน่ารักอะเป็นลายหมีอะค่ะ เป็น pencil set นะคะ มีหลายแท่งเลยอะ มาแบบมีกล่องดินสอให้เราด้วยอะเดี๋ยวพี่เอาให้ดู น้องผู้หญิงน่าจะชอบนะ และอันต่อไป อันนี้คืออะไรอ่ะ แคปซูลค่ะ มันเป็นแคปซูลแต่ข้างในมันจะมีอะไรนั้น น่าจะเป็นแบบสีเมจิกนะคะ มีหลายสีมาก สิบสอง สี น้องๆคะ ตอนนี้เราก็มาได้ครึ่งทางแล้วนะคะ กับของขวัญเซอร์ไพรส์จากร้าน Seiyashop ค่ะ ดูอันต่อไปเลย ว้าว squishy ค่ะ เป็น squishy เค้กสีชมพูนะ แบบอันนี้มันเป็นตัวการ์ตูนญี่ปุ่นนะคะ น่ารักมาก เป็นพวงกุญแจค่ะ อันนี้เป็น แฮมเบอร์เกอร์ เป็นซาเบลค่ะ หูฟังรูปแฮมเบอร์เกอร์ น่ารักมาก ตากล้องอยากได้ <laughs> ไม่ได้หรอก ของน้องค่ะ ชอบอ่ะ มันน่ารัก อันนี้ดูเหมือนจะเป็นดินสอสีนะคะ พี่ ใช่จริงๆด้วย มันคือดินสอค่ะ สีเขียวนะคะ มาเป็นแพ็คแบบนี้เลย แล้วอันนี้มันคืออะไรอ่ะ อัน อันนี้ก็คือยางลบค่ะ น้องเขียวๆนี่คือยางลบนะ มา อ้าว ไข่เซอร์ไพรส์สไปเดอร์แมนค่ะ นี่น้องๆก็ต้องไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ ว่าข้างในมันจะมีอะไรนะ ไปค่ะ ต่อไป อันนี้จะเป็น อะไรอีกแล้วเนี่ย อะไรอ่ะ สติกเกอร์เวิลด์ มันคือสติกเกอร์ค่ะน้องๆ เป็นรูปหน้าการ์ตูนต่างๆนะ น่ารักค่ะ อันนี้จะเป็น อะไรอ่ะ Slingshot Dino อ๋อ มันคงจะแบบว่าให้เราดึงหางมาอย่างเงี้ยค่ะ ตามรูปนี้นะ ดึงปุ๊บ แล้วมันก็เด้งไปฟิว เหมือนจรวดอะไรประมาณนี้นะ อันต่อไปนะคะ นี่ค่ะ เป็นที่เก็บแปรงสีฟันน่ารักน่ารักนะคะ อันนี้จะเป็นรูปแบบอะไรตัววัวค่ะวัว เอาไว้แปะกับฝาผนังในห้องน้ำนะ แล้วก็เก็บแปรงสีฟันค่ะ อันนี้จะเป็นสมุดโน้ตค่ะ เป็นรูปโบรูปหัวใจนะคะ ด้านในมันต้องน่ารักมากๆแน่เลยอ่ะ พี่ขอแกะดูหน่อยนะ พี่ชอบสมุดโน้ต ดูดิ ดูมีรูปหัวใจอ่ะ น่ารักมากเลยค่ะ และอันต่อไป เอ้ย เฮ้ย อันนี้เขาส่งมาแกล้งเรา แมงป่องปลอมค่ะน้องๆ แต่อันนี้พี่ไม่รู้นะคะว่าน้องๆว่าใครจะได้ไป อันนี้เป็นพวงกุญแจค่ะน้องๆ มีคิตตี้นะ มีอันนี้อะไรเขาเรียกไข่ขี้เกียจหรือเปล่า แล้วตัวนี้เรียกว่าอะไรพี่จำไม่ได้อ่ะ นี่พวงกุญแจค่ะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหลือสี่อันสุดท้ายแล้วค่ะน้องๆมาดูกันเลยว่าจะมีอะไรบ้างนะอันนี้เป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย ด้านหลังมันจะเหมือนแบบเป็นโคที่เขาให้ปักปักถักถักอะไรหรือเปล่าเป็นรูปหมีอะค่ะแล้วเขาก็มีด้ายมาให้นะให้เราปักเป็นรูปหมีอะค่ะ อันนี้คือ อะไรอีกแล้ว มันคือที่ห้อยพวงกุญแจหรือว่าโทรศัพท์ค่ะมันจะมีให้เราประกอบอย่างนี้นะคะ แล้วก็นำไปห้อยมือถือหรือว่าพวงกุญแจอย่างนี้ได้ค่ะ อันนี้ว้าวสีไม้อีกแล้วแพ็กเกจน่ารักมากดูมันมีที่เหลาดินสอให้เราด้านบนด้วยค่ะเห็นไหม แล้วก็มีสีมาให้เรานะคะแบบ เหมือนกล่องดินสอเลยอ่ะนี่น่ารัก สีชมพูค่ะอ่ะและอันสุดท้ายของเราในวันนี้ค่ะ หมดแล้วนะสุดท้ายแล้ว อะไรอ่ะ มาการองค่ะ มาการองค่ะน้องๆมีสีชมพูแล้วก็สีฟ้านะมีสี่อันอันนี้พี่แกะออกมาให้ดูนะคะมันก็จะเป็นแบบตลับไว้ใส่ครีมหรือใส่ยาอะไรอย่างนี้นะแต่เขาทำเป็นรูปมาการองค่ะ ก็ปิดปุ๊บ และนี่ก็คือ Seiya Surprise ทั้ง ยี่สิบแปด ชิ้นค่ะน้องๆที่ทางร้าน Seiyashop นะมอบให้เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆให้พี่เนี่ยมาส่งมอบให้กับน้องๆในปีใหม่หรือว่าเทศกาลคริสต์มาสที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะเป็นยังไงบ้างใครอยากได้ชิ้นไหนกันบ้างคะมีแต่แบบของน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะพี่ยังอยากได้อีกเลยเนาะ และสำหรับน้องๆที่อยากจะร่วมสนุกกับพี่นะคะลุ้นรับของรางวัล Seiya Surprise ทั้ง ยี่สิบแปด ชิ้นนี้นะเพียงแค่น้องๆตอบคำถามของพี่มาว่าถ้าหากว่าซานตาคลอสเนี่ยมีอยู่จริงใช่ไหมคะน้องๆเนี่ยอยากจะได้ของขวัญอะไรจากซานตาคลอสและเพราะอะไรค่ะให้น้องๆเนี่ยตอบคำถามมาข้างล่างนี้เลยนะคะแล้วพี่จะเลือกน้องๆผู้โชคดี ยี่สิบแปด คนค่ะรับของขวัญจากร้าน Seiyashop ไปเลยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบายถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ตรงนี้เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะขอให้น้องๆทุกคนมีความสุขในวันคริสต์มาสที่กำลังจะมาถึงนะคะ นะ ไอ้ยอย่าหลบอย่าหลบดูหิมะดูหิมะ
Jingle bells.
Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
บ๊ายบาย Merry Christmas มีความสุขมากๆนะคะ บ๊ายบาย ยูริ <laughs> ยูริไปแจกของขวัญเด็กๆก่อนนะคะ ไปแล้ว
Jingle bell, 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 bell.